ก็แตกกัน เดโมแครตฝ่ายค้านพยายามยื้อไม่โหวตให้ เพราะว่าถ้าเดโมแครตไม่โหวตให้เนี่ย เสียงไม่พอ เสียงไม่พอ ก็ยัง เป็นการเผชิญหน้ากันอยู่ทรัมป์ก็พยายามจะจี้ จี้ว่าเฮ้ยยอมสักทีดิวสักที ก็คงมีการวิ่งเต้นกันพอสมควร เดโมแครตที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาแปดคนที่ว่าเนี่ยเขาบอกอยู่สายกลางๆเขาเรียก moderate สายกลางที่พร้อมจะประนีประนอมเพราะว่า ตัวเองมีผลประโยชน์ของรัฐเอง หมายความว่าถ้าหาก ยื้อไปและงบประมาณ ไม่ตกลงกันเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยสวเหล่านี้ถ้าลงสมัครรับเลือกตั้งคราวหน้า อาจจะถูกประชาชนในรัฐตัวเอง โหวตสอบตกก็ได้ หรือมีประเด็นประโยชน์อื่นๆใดๆที่จำเป็นต้องข้ามฟาก คงไม่ถึงขั้นจะเรียกว่าเป็นงูเห่าในภาษาการเมืองของไทย เพราะว่าคงไม่ได้หมายถึงมีการซื้อตัวจ่ายเงินกันมาหรือแจกกล้วยกันแต่ว่าเป็นเรื่องของการ ต่อรอง ได้อะไรเสียอะไร ดังนั้นล่าสุดครับยืนยันจากหลายๆแหล่งข่าวว่าความคืบหน้าครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในวุฒิสภาสหรัฐยุติภาวะ SHUTDOwn รัฐบาลที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เกิน สี่สิบ วัน ส่งเสร็จผ่านวุฒิสภาไม่พอนะครับต้องส่งไปโหวตกันในสภาผู้แทนราษฎรอีก ซึ่งหลายฝ่ายที่วิเคราะห์กันก็เชื่อว่าน่าจะจบได้เพราะว่ายิ่งยืดเยื้อนานประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเสียทั้งฝ่ายรัฐบาลของทรัมป์คือพรรครีพับลิกัน และเสียหายทั้งพรรคเดโมแครตด้วย เพราะว่าคนไม่ได้รับเงินเดือนเยอะคนที่เป็นพนักงานรัฐบาลกลาง และเนี่ยที่มันเกิดปัญหาใหญ่คือสนามบินหลักๆในอเมริกา สี่สิบ กว่าแห่ง ต้องมีการ รื้อ สายการบินต้อง delay ยกเลิกเที่ยวบินกันเป็นจ้าละหวั่นเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งสนามบินดังๆที่นิวยอร์กซานฟรานซิสโก นิวเจอร์ซีย์ ซึ่งเป็นสนามบินหลักเลยเนี่ยถูกเลื่อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยซึ่งกินเงินเดือนรัฐบาลกลาง บอกว่าอ่ะสามสิบกว่าวันสี่สิบวันไม่ได้เงินเดือนอย่างนั้นอยู่กับบ้านดีกว่า ก็เลยลากันเยอะมาก พอลากันเยอะมากเนี่ยความไม่มั่นใจในเรื่องมาตรการความปลอดภัยเที่ยวบินขึ้นลง หอบังคับจราจรเนี่ยถ้าพนักงานเหนื่อยมากเพราะว่าเพื่อนไม่มาทำงานตัวเองอยู่ ต้องมีการทำอยู่เวร โอ ที กันมากมาย ไม่สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คนก็ไม่กล้าขึ้นลง สายการบินทั้งหลายแหล่ก็มีการเลื่อนเที่ยวบินหรือไม่ก็ cancel ไปเลย ทรัมป์ถึงขั้นที่ประกาศเลยขอให้ทุกคนกลับไป ล่าสุดที่ออกมาเป็นข้อความในโซเชียลมีเดียใน Truth Social ของทรัมป์เนี่ยบอกเลยให้กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่จราจรทางอากาศ now บอกว่า now นี่นี่ครับ มันมีสองเรื่องที่ทรัมป์เดือดร้อนในช่วงนี้ก็คือเรื่องภาษี และก็เรื่อง shutdown เรื่อง shutdown นี้ทรัมป์บอกให้เจ้าหน้าที่การจราจรทั้งหลายแหล่เนี่ยกลับไปทำงานโดยด่วน โดยเขาพร้อมที่จะจ่ายโบนัสพิเศษ ให้คนละหมื่นเหรียญเลยสำหรับคนที่ทำงานตลอดไม่หยุดเนี่ยนะ แล้วก็สั่งว่าทุกคนต้องกลับไปทำงาน นี่ครับ นี่คือข้อความที่ทรัมป์เขียนยาวเหยียดเลยครับ All traffic, all air traffic controllers must get back to work now. นี่คือประโยคแรกเลย ประโยคแรกที่ออกมาบอกให้รีบกลับไปทำงาน เพราะว่ามีการลางานกันเยอะมาก Anyone who doesn't will be substantially docked. For those air traffic controllers who were not great patriots. โอ้พวกคุณไม่รักชาติเลยนะ ถ้าพวกคุณลางาน and didn't take any time off, I will be recommending a bonus of ten thousand per person. สำหรับท่านผู้ที่เป็นผู้รักชาติมาทำงาน และไม่ฟังพวกเดโมแครตผมจะเสนอเสนอเท่านั้นนะ recommend นะ ผมจะเสนอจ่ายโบนัสพิเศษให้ท่านคนละหมื่นเหรียญนี่คือเอาเงินเนี่ยเข้ามาล่อสองเรื่องเลยครับที่ใช้เงินล่อทรัมป์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องภาษีนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็จะเล่าพร้อมๆกันไปนะครับ เรื่องภาษีเนี่ยทรัมป์ก็โวยวายอีกเรื่องที่เราเจออยู่นี่นะครับ ภาษีทรัมป์เนี่ยสองเรื่องที่ทรัมป์เดือดร้อนมากในช่วงนี้คือเรื่อง shutdown ซึ่งทำให้ประชาชนมองว่ารัฐบาลไม่สามารถจะประนีประนอมกับสภาคองเกรสได้ ผู้คนเดือดร้อนกันหลายล้านคนครับที่ไม่ได้รับเงินเดือน ห้องสมุดก็หยุด museum ปิดนะครับ อุทยานแห่งชาติปิด เพราะทั้งหมดเนี่ยคืองบของรัฐบาลกลาง พนักงานเมื่อไม่ได้รับเงินเดือน เขาก็บอกเขาลาพักร้อน ก็แปลว่าไม่มีใครดูแลทั้ง museum พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึงจุดที่นักท่องเที่ยวชอบไปเนี่ยถ้าเป็น การแสดงนิทรรศการห้องสมุด อุทยานแห่งชาตินี่ปิดหมดครับ ฉะนั้นคนก็เดือดร้อนสิ ทรัมป์ก็เลยต้องเร่ง ให้ คนกลับไปโดยเฉพาะสายการบิน พอนี่มันใกล้ Thanksgiving Thanksgiving นี่จะเป็นปลายเดือนนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี่แหละ แล้วถ้ายังตกลงกันไม่ได้ ไม่ให้เที่ยวบินกลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนกันเยอะมาก เพราะ Thanksgiving เป็นหนึ่งในวันหยุดของคนอเมริกันที่เดินทางมากที่สุด กลับบ้าน วันขอบคุณพระเจ้า กลับบ้านไปหาครอบครัว ท่องเที่ยววันหยุด ทรัมป์รู้แหละว่าถ้าลากยาวเนี่ยไอ้ shutdown ลากยาวไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยโดนแน่ โดนบ่นแน่ จากนั้นก็เลยออกมาด้วยข้อความยาวเหยียดตรงนี้ บอกว่าพวกนี้พวกคุณเนี่ยที่หยุดเนี่ยไม่ทำงานไม่รักชาติ คุณรีบกลับไปทำงาน ถ้าคุณไม่หยุดเลย พวกคุณเป็นคนรักชาตินะ ผมจะเสนอโบนัสให้คนละหมื่นเหรียญ แล้วก็ข้อความในวันเดียวกัน ทรัมป์พูดถึงเรื่อง ภาษีศุลกากร tariff อีกครับ เพราะว่าสงสัยทรัมป์จะมีเบาะแสอะไรบางอย่างว่า เหล่าบรรดาผู้พิพากษาเก้าท่าน ที่เป็นองค์ ตุลาการของศาลสูงเนี่ยอาจจะมีคำวินิจฉัยที่ไม่เป็นคุณต่อคุณทรัมป์ ก็คือ ไม่ให้ทรัมป์มีอำนาจในการเก็บภาษีศุลกากรอย่างที่เก็บกับเราและเก็บกับทั่วโลกนี่แหละ ถ้าเป็นเช่นนั้นทรัมป์ก็ยั่วเลยนะ แล้วก็ต้องหาเงินมาจ่ายคืนนะภาษีสินค้าต่างประเทศที่ส่งเข้าไปต้อง pay back นี่เป็นอีกข้อความหนึ่ง The payback numbers being quoted by the radical left lunatics who would love to see us lose the tariff because of how bad it would be our country are much higher than those being stated by uh, fake opposition. คือ มีการมองว่าถ้าหาก ศาลสูงไม่อนุญาตให้ทรัมป์เก็บ ภาษีศุลกากรแต่เก็บไปแล้วเนี่ยต้อง pay back ต้องจ่ายคืนเนี่ยสักเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าหากเป็นจริงตามที่ตัวเลขบางคนเอ่ยถึง two trillion dollars สองล้านล้านเหรียญแล้วก็ถ้าเป็นจริงนะทรัมป์บอกหายนะแน่หายนะต่อ ความมั่นคงของประเทศแน่นอน ใครที่ต่อต้านเราในศาลสูงนี่ ระบุเลยนะผู้พิพากษาคนไหนที่ต่อต้านเราในศาลสูง ก็ พยายามจะบอกว่าตัวเลขมันต่ำ ตัวเลขคืนเนี่ยมันต่ำเนี่ยไม่จริงทรัมป์บอกว่าเป็นการสร้างภาพลวงโอ้โห ดูเดือดสองเรื่องในจังหวะเวลาเดียวกัน ทีนี้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่ วุฒิสภาโหวต ให้ กลับไปสู่การชีวิตปกติเนี่ยก็คือ เป็นดีลครับเขาเรียกบรรลุข้อตกลง The Deal วุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพรรคเดโมแครตสายกลางก็เรียกเดโมแครต moderate Democrats อย่างน้อย แปด คน ก็บรรลุข้อตกลงร่วมกับผู้นำของ Republican ในวุฒิสภาและทำเนียบขาว ยกมือให้งบประมาณชั่วคราว ผ่าน การโหวตวุฒิสภาลงคะแนนเสียงเพื่อเดินหน้ากระบวนการผ่านร่างรัฐธรรมนูญไอ้ร่างกฎหมายคะแนน หกสิบต่อ สี่สิบ คือในกติกาเขาเนี่ย กรณีเรื่องงบประมาณเนี่ยในสภาวุฒิสภาซึ่งมีร้อยที่นั่งเนี่ยต้องได้หกสิบ ต่ำสุดหกสิบ ถึงจะชนะ ถึงจะชนะได้หกสิบ ฉะนั้นต้องได้แปด จากฝั่งของเดโมแครตถึงจะผ่านทีนี้ได้ละหกสิบ มาตรการสำคัญในข้อตกลงประนีประนอมคือจัดหาเงินทุนให้จัดหาเงินทุนชั่วคราวเขาเรียก stop gap funding measure หางบชั่วคราวก่อน ต่อให้ทำมีเงินใช้ไปจนถึงมกรา ประมาณสามสิบมกราปีหน้าก็คือสองเดือนนี่แหละครับเพื่อให้หน่วยงานต่างๆสามารถกลับมาเปิดทำการได้นี่เป็น stop gap measure นะครับคือชั่วคราว มาตรการชั่วคราวสองจะมีเงินอุดหนุนครับ ที่เขาเรียก เอ ซี เอ subsidies คือการอุดหนุนทางสุขภาพเพราะชาวบ้านเดือดร้อนมากรัฐบาล shutdown เนี่ยทำให้เงินที่จะดูแลการรักษาพยาบาลฟรีเนี่ยมันหยุดไปเหมือนกัน ฉะนั้นเพราะว่ามันเป็นข้อขัดแย้งหลักเลยของพรรคเดโมแครต กับ กับทำเนียบขาวกับทรัมป์ ข้อขัดแย้งหลักคือการขยายเงินอุดหนุนในโครงการ เอ ซี เอ เอ ซี เอ มาจาก Affordable Care Act ซึ่ง มีบางคนเรียก Obama Care เพราะว่าเป็น กฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง รัฐบาลให้ สวัสดิการรักษาพยาบาลกับประชาชน Affordable แปลว่าที่ประชาชนจับจ่ายได้ไม่แพงเกินไป ทีนี้ไอ้ เอ ซี เอ เนี่ยกฎหมายเรื่องนี้มันกำลังจะหมดอายุลง แต่ว่าข้อตกลงประนีประนอมนี่ไม่ได้รับประกันว่า จะต่อให้นะครับเพียงแต่ว่าเอาระยะสั้นก่อน เอางบประมาณชั่วคราวมาใช้ก่อน แต่ว่า ให้คำมั่นว่าวุฒิสภาจะมีการลงคะแนน เกี่ยวกับร่างกฎหมายขยายเงินอุดหนุนภายในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาแปลว่า อ่ะตอนนี้ ให้ผ่านไปก่อน แล้วมาโหวตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องงบ สุข ดูแลรักษาพยาบาลประชาชน อีกประเด็นหนึ่งคือการจ้างงานครับที่เป็นข้อถกเถียงกันประเด็นขัดแย้งกันระหว่างทรัมป์กับเดโมแครต ข้อประเด็นตกลงนี้กำหนดให้มีการยกเลิกคำสั่งเลิกจ้างพนักงาน รัฐบาลที่เรียกว่า reduction in force ทั้งหมด เพราะว่าทรัมป์ต้องการ ที่จะ ถือโอกาสไอ้ shutdown เนี่ยปลดพนักงานรัฐบาลกลางเพื่อลดค่าใช้จ่าย ซึ่ง ทางฝ่ายเดโมแครตบอกไม่ได้ก็เลย ยกเลิกคำสั่งเลิกจ้างของทรัมป์ไปอันนี้ทรัมป์ยอมถอย ขั้นต่อไปคือร่างกฎหมายนี้ก็จะส่งต่อไปที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อลงคะแนน ก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะลงนามเพื่อบังคับใช้ ในการยุติการ shutdown อย่างเป็นทางการ ฉะนั้นแนวทางนี้พอจะวิเคราะห์ได้ครับว่าการลงคะแนนเสียงครั้งนี้ในวุฒิสภาถือเป็นชัยชนะทางการเมืองที่สำคัญของพรรครีพับลิกันและของทรัมป์ด้วย แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนว่าในพรรคเดโมแครตเองนั้นมีความแตกแยกกันอย่างสูงมาก นี่ต้องเรียกว่าเป็นการประนีประนอม compromise ระหว่างสองฝ่าย ใครประนีประนอมใครยอมถอยบ้างก็คือเดโมแครตยอมถอย ยอมรับข้อตกลงไม่มีการรับประกันการขยายเงินอุดหนุนว่าด้วยรักษาสุขภาพกฎหมาย Affordable Care Act นี่แหละ เอ ซี เอ เป็นการยอมผ่อนปรนครั้งใหญ่เลยนะของพรรคเดโมแครตเพราะว่าแปดคนเนี่ยสวแปดคนเดโมแครตข้ามฟากมาไง ฉะนั้นจึงทำให้ทรัมป์สามารถ ชนะได้ในวุฒิสภา ถือว่าเป็นการผ่อนปรนยอมถอยครั้งใหญ่ของเดโมแครตสายกลาง เดิมทีพรรค เดโมแครตต้องการโยงการจัดหาเงินทุนของรัฐบาลเข้ากับการค้ำประกันด้านสุขภาพแต่ท้ายที่สุดก็เพียงยอมคำว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการโหวตในอนาคต ถอยครึ่งก้าวสำหรับทรัมป์นะถอยแค่ครึ่งก้าวแต่ว่าเดโมแครตก็ยอมซึ่งเป็นผลของการโหวตไม่แน่นอนเหมือนกันนะที่บอกรับปากว่าจะไปโหวตกลางเดือนธันวาอีกทีก็ไม่มีใครรับปากได้ว่าจะโหวตไปในทางที่พรรคเดโมแครตต้องการ ฉะนั้น ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้แสดงให้เห็นว่าแรงกดดันจากการที่รัฐบาลต้องปิดทำการนานที่สุดในประวัติศาสตร์ มีน้ำหนักมากกว่าการยืนหยัดในประเด็นเรื่อง รักษาพยาบาล เพราะว่า สี่สิบสอง วันเนี่ยผลกระทบมีหนักมากต่อพนักงานรัฐบาลกลางโครงการอาหาร ที่รัฐบาลต้องจ่ายแล้วก็บริการสาธารณะ ฝ่าย Republican ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ ต้องถือว่าเป็นชัยชนะของ Republican พรรค Republican ต้องถือว่าสำเร็จในการแยกประเด็นการจัดหาเงินทุนของรัฐบาลออกจากการขยายเงินอุดหนุนในกฎหมายดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นประเด็นที่พวกเขาต้องการลดขนาดหรือยกเลิก นี่ Republican ต้องการยกเลิก Republican Democrat ไม่ต้องการยกเลิก แต่เรื่องสำคัญเนี่ยคือการแตกแยกภายในพรรคเดโมแครตนี่แหละ คือการแบ่งขั้วภายใน เพราะว่าเรื่องนี้มันแฉเห็นถึงรอยร้าวที่สำคัญภายในพรรคเดโมแครตซึ่งต้องเรียกว่ารวนเรพอสมควรหลังจากที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งที่ผ่านมาอย่างท่วมท้น ไอ้ swing state รัฐที่เจ็ดรัฐที่สวิงไปมาเดิมทีก็แบ่งกันระหว่างสองพรรค ครั้งนี้ทรัมป์กวาดไปเกือบหมดเลย ฉะนั้นแปลว่าทรัมป์นี่สามารถใช้วิธีการหาเสียง และวิธีการชักจูงด้วยภาษาแนวทางของตัวเองชนะได้ พรรคเดโมแครตก็เลยรวนเรพอสมควร พอมาเจอกับความท้าทายเรื่องเกี่ยวกับ shutdown นี่ก็อึดกันอยู่แค่ สี่สิบ วันต้องยอมถอย เพราะว่าสมาชิกสายกลางของเดโมแครตในวุฒิสภานั้นเนี่ยยอมยอมถอย อีกด้านหนึ่งคือการต่อต้านจากผู้นำพรรคในสภาสูงเนี่ยผู้นำพรรคเดโมแครตชื่อชักชูเมอร์เขาเรียกกลุ่มก้าวหน้าโหวตคัดค้านไม่ยอม บอกว่ากลุ่มสายกลางยอมแพ้เร็วเกินไป ควรต่อสู้เพื่อการขยายเงินอุดหนุนด้านสุขภาพสำหรับประชาชนหลายล้านคน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรค แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือแรงกดดันจากฐานเสียง กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงรู้สึกว่าพวกเขาพลาดโอกาสที่จะใช้จังหวะ shutdown เป็นเครื่องมือต่อรองให้กับงบประมาณรักษาพยาบาลฟรีของประชาชน ฉะนั้นในนัยยะการเมืองเนี่ยก็คือเดโมแครตเสียท่า ทรัมป์ชนะ การโหวตครั้งนี้แสดงว่าในที่สุดแล้วการเปิดรัฐบาลคือเลิก shutdown คือแรงจูงใจที่มีผลยุติการเมืองประชาชนเดือดร้อน แม้ว่าทางเดโมแครตต้องยอมรับเป็นการแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวดพอสมควร ต้องอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ให้ง่ายขึ้น อาจารย์เออธิบายให้ฟังหน่อยสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น shutdown จะเลิกใครได้ใครเสียยังไงครับ
ได้เลยคุณสุทธิชัย มาว่ากันที่เรื่องใหญ่ในวอชิงตันตอนนี้เลยนะครับ ดูเหมือนว่าภาวะ
อืม
shutdown ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเนี่ย อาจจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว โอ้โห
เอาเหรอ
สี่สิบเอ็ดวันเต็ม
อืม
ๆ เลยนะครับ นี่คือเวลาที่รัฐบาลสหรัฐต้องหยุดทำงานไปเลย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบมันมหาศาลมาก ไม่เคยมีครั้งไหนนานขนาดนี้มาก่อน และข่าวดีล่าสุดที่ออกมาก็คือ การ shutdown ครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะจบลงในเร็วๆนี้แล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยมันเกิดขึ้นในวุฒิสภาครับ ที่หลังจากติดล็อกกันมานาน ในที่สุดก็มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นจนได้ และนี่คือผลโหวตครับ จะเห็นว่าร่างกฎหมายเนี่ยผ่านฉลุยเลย ด้วยคะแนน หกสิบ ต่อสี่สิบ
อืม
เสียง ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา
อืม
มันบอกว่ามีสวจากทั้งสองพรรคเลยนะครับ ที่เห็นด้วยกับร่างนี้ แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือดีลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีสวเดโมแครต แปด คนครับ ที่ตัดสินใจโหวตสวนมติพรรคตัวเอง คือยอมแตกแถวออกมาร่วมมือกับฝั่งริพับลิกัน เพื่อให้มันผ่านไปได้
อืม
เราลองมาฟังความเห็นจากคนสำคัญในเรื่องนี้กันบ้างนะครับ นี่คือคำพูดของวุฒิสมาชิกซูแซนคอลลินส์จากริพับลิกันซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งเลย เขาบอกว่าเราจะเปิดทำการรัฐบาลอีกครั้ง ก็คือชัดเจนเลยนะครับว่าเป้าหมายหลักคือการจ่ายเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่ที่เดือดร้อนกันมานาน
อืม
แต่ก่อนจะไปดูกันต่อว่าในดีลนี้มีอะไรบ้าง
อืม
เราถอยกลับมานิดนึงดีกว่า ว่าทำไมื
อ ม
ทำไมการปลดล็อกครั้งนี้มันถึงสำคัญขนาดนี้ ก็เพราะว่าผลกระทบจากสี่สิบเอ็ด
อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ
อืม
ผลกระทบเนี่ยมันกระจายไปทุกหย่อมห้าเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางทางอากาศที่ปั่นป่วนไปหมด เจ้าหน้าที่รัฐเป็นแสนๆคนเลยนะครับที่ต้องหยุดงานแบบไม่ได้เงินเดือน
อืม
และที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ
อื
ประชาชนอีกหลายล้านคนที่พึ่งพาความช่วยเหลือด้านอาหาร
ม
หรือ SNAP เนี่ยก็กลัวกันว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนี้อีกต่อไป
อื
โอเค
ม
พอเห็นภาพความเสียหายกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกตัวข้อตกลงนี้กันจริง
อืม
ๆ จัง ๆ ดีกว่า ว่าข้างในเนี่ยเขาตกลงอะไรกันบ้าง สรุปง่ายๆนะครับ
อืม
แก่นของมันมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ข้อแรกเลยคือต่อลมหายใจให้รัฐบาลไปจนถึง สามสิบ มกราคม ให้กลับมาทำงานได้ก่อน
อืม
ข้อ สอง อันนี้สำคัญมาก
อืม
คือรับประกันเลยว่าพนักงานทุกคนจะได้เงินเดือนย้อนหลังครบทุกบาททุกสตางค์
อืม
และข้อสาม
อืม
คือเขาอนุมัติงบโครงการ SNAP ยาวไปถึงเดือนกันยาปีหน้าเลย อันนี้ก็ช่วยคลายกังวลให้คนจำนวนมากได้เลยครับ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ
อืม
เบื้องหลังข้อตกลงนี้เนี่ยมันมีเรื่องการเมืองที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ เป็นเกมที่ต้องแลกหมัดกันพอสมควรเลย
อืม
ประเด็นที่ขัดแย้งกันหนักที่สุดเลยก็คือเรื่องเงินอุดหนุนประกันสุขภาพครับ
อืม
ฝั่งเดโมแครตเนี่ยเขาอยากให้ผ่านเรื่องนี้ไปเลย แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้มากลับไม่ใช่การอนุมัติครับ
อืม
แต่เป็นแค่คำสัญญาว่า เออเดี๋ยวเดือนธันวาจะเอากลับมาโหวตกันอีกทีนะ ก็คือเป็นการซื้อเวลานั่นเอง
อืม อืม
แน่นอนครับว่าการประนีประนอมแบบนี้
อื ม
แกนนำเดโมแครตเขาไม่ปลื้มแน่นอน อย่างวุฒิสมาชิกชักชูเมอร์นี่วิจารณ์แรงเลยครับว่า
อืม
ข้อตกลงนี้มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตสาธารณสุขของอเมริกา อย่างจริง ๆ จัง ๆ เลยสักนิด
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน
อืม
มันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ วุฒิสมาชิกทิมเคน ซึ่งเป็นหนึ่งในเดโมแครตที่โหวตเห็นด้วยเนี่ย เขาก็ออกมาปกป้องการตัดสินใจของตัวเองนะ เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการช่วยเจ้าหน้าที่รัฐที่กำลังเดือดร้อน ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยเขาขอบคุณด้วยซ้ำที่มีดีลนี้เกิดขึ้น เห็นไหมครับว่า
อื
แม้จะผ่านวุฒิสภามาได้
ม
แต่เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ เพราะว่ามันยังมีด่านต่อไปที่ต้องเจอ ซึ่งก็คือสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองครับ
อืม
แล้วคำถามใหญ่ที่สุดที่ทุกคนในวอชิงตันอยากรู้คำตอบตอนนี้ก็คือ
อื ม
แล้วมันจะผ่านสภาล่างได้หรือเปล่า และไอ้ที่ทำให้มันลุ้นระทึกสุดๆเลยนะครับ
อื ม
ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ เลข สอง เพราะว่าพรรคริพับลิกันเนี่ยมีเสียงข้างมากในสภาล่างแค่ สอง ที่นั่งเท่านั้นเอง โอ้โหเรียกว่าเสียงแตกไม่ได้เลยแม้แต่เสียงเดียว
อืม
สถานการณ์นี้มันเลยกดดันไปที่ประธานสภาไมค์จอห์นสันแบบเต็มๆเลยครับ
อืม
ทุกเสียงมีความหมายมาก
อืม
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อจอห์นสันเรียกสมาชิกรัฐสภากลับมาประชุมก็จริง แต่กลับประกาศชัดเลยว่าจะไม่เอาเรื่องเงินอุดหนุนประกันสุขภาพที่เดโมแครตต้องการเนี่ยมาให้โหวต ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้อาจจะทำให้การหาเสียงสนับสนุนจากทั้งสองฝั่ง
เออ
มันยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยครับ สุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าวิกฤตครั้งนี้อาจจะคลี่คลายไปได้
อืม
แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาแค่ชั่วคราวเท่านั้น มันก็เลยทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ว่า นี่เราแค่ซื้อเวลาไปหรือเปล่า แล้วการต่อสู้ครั้งหน้าที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม มันกำลังรอเราอยู่ในเดือนมกราคมนี้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากครับ
อืม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
อื
กดแชร์กันด้วยนะ
ม
ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดำเนินรายการต่อไป
ขอบคุณมากอาจารย์เอนี่แหละเราต้องจับตาดูเพราะว่า มันมีผลกระทบต่อทรัมป์ และเรื่องสองเรื่องนี้มันอาจจะโยงกันก็ได้เรื่อง shutdown กับเรื่อง tariff เรื่องภาษี ถึงแม้ว่ามันกันเป็นคนละเกมคนละเรื่องแต่ว่าเรื่องปวดหัวทรัมป์เผชิญอยู่เนี่ยทรัมป์ต้องคิดหนักเลย ว่าถ้ายอมถ้าชนะในเกม shutdown ชนะเดโมแครต แกจะเอาชัยชนะทางการเมือง ไปสร้างอำนาจต่อรองเกี่ยวกับการ เก็บภาษี tariff หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกัน แต่การเมืองวอชิงตันนั้นมันโยงกันไปหมด ทรัมป์ก็จะใช้ชัยชนะถ้าหากผ่านสภาล่างด้วยเนี่ยการยกเลิก shutdown รัฐบาล ก็จะทำให้มีกำลังใจและมีเรี่ยวแรงที่จะสร้างอำนาจต่อรองในการที่ถ้าศาลสูงเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาว่าทรัมป์ไม่มีสิทธิ์ขึ้นเก็บภาษี tariff กับประเทศต่างๆ สิ่งที่จะตามมาคือทรัมป์จะทำยังไงอ่าทรัมป์จะทำยังไงทรัมป์ก็บอกไม่มีปัญหา ผมมีกฎหมายอื่นที่ผมจะเอาไปใช้ได้ แต่ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าทรัมป์อาวุธที่ว่าเนี่ยจะมีประสิทธิภาพทรงอิทธิพลเท่ากับอำนาจที่ทรัมป์ใช้กฎหมายฉุกเฉินทางเศรษฐกิจเลยเพราะว่าที่เก็บภาษีชาวบ้านทั่วโลกเนี่ยคือกฎหมายฉบับที่อ้างว่าในกรณีที่มีสิ่งที่เรียกว่าภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางเศรษฐกิจนั้น ประธานาธิบดีมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการ ก็ตีความกันว่าเอานี่มันเป็นภัยพิบัติทางด้านเศรษฐกิจหรือเปล่ากรณีเก็บภาษีสินค้าจากต่างประเทศคำซักถามของศาลหลายเคสในเดือนที่ผ่านมาหลายท่านที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วก็ออกไปในทางที่ว่าเฮ้ยประธานาธิบดีมีสิทธิ์จะเก็บภาษี tariff ศุลกากรเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้เก็บกับประเทศไหนก็ได้เก็บยาวนานเท่าไหร่ก็ได้เหรอเอ๊ะมันจะแปลกๆนะการซักถามด้วยคำถามเหล่านี้แหละที่ทำให้ทรัมป์และทีมงานทรัมป์เนี่ยเริ่มจะชักจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยแล้วเราเราจะสามารถสู้กับฝ่ายที่เขาร้องต่อต้านเราหรือเปล่า ตรงนี้จับตาดูให้ดีสองเรื่องที่ปวดหัวทรัมป์มากๆสองเรื่องนี้กำลังจะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตวิธีคิดและแนวทางการตัดสินใจของทรัมป์มากทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ